สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับผมคือเก่านะครับ เออีสานแชนแนลนะครับผม มื้อนี้ได้โอกาส <coughs> วันหยุดนะครับ วันเสาร์มาหาสูบปลาอยู่นาครับ ทุ่งนา กับทีมงานนะครับ สองสามคน สี่คน ตอนนี้น้ำกำลังบกลงหลายเติบไปละ เครื่องสูบสองเครื่อง มาตั้งเครื่องแต่ 6 โมงพู้นครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 9 โมง 10 โมงแล้วมั้งนี่ ใส่สองเครื่องเลยครับ สูบ เบิดน้ำมัน 200 กว่าบาทละ ถือว่าโอเคอยู่ครับ กับทีมงาน มากับทีมงานครับ ผ่อนเครื่องเลยบ่ ผ่อนเครื่องเด้อพี่น้อง แฮงโพดเลย โอ้ แฮงขนาดครับ ตัวนี้ผ่อนลง แฮงหลาย ปล่อยใส่นาครับ น้ำใส่นา ว่ามีโครงการที่จกสาใหม่ ขยายสาก็เลยสูบ บ่เคยสูบจักเทื่อ ตัวปลาก็บ่เห็นดอก <laughs> มันมุดขี้ตม ขี้ตมมันลมครับ ตมลมไหล ย่างลงไปในเพียงแอวพุ้นเด้อครับ ตม มันเป็นฮ่มมาเสียวออก พวกไม้ครับ พวกไม้มันเป็นฮ่มระบาดเนี่ย ใบมันโลนลงใส่สา มันน้ำมันตีก่อนนี่ เอา เป็นหยังเนาะบาดนี่ มันโบกแล้วมันก็สิดูดยากจักหน่อย ตมจะขึ้นครับ เราไม่ได้กินตม มันต้องขวดฮูนะครับ ขวดในฮูน้ำมันไหลมา เอาการนี่เลยครับ สูบปลานี่เนาะ มันเลย